สิ่งที่น้องถามเกี่ยวกับบอสแซมและบอสมินเนี่ยว่า ทำไม อัยการสั่งไม่ฟ้องและจบไหม ผู้การตอบเลยนะครับว่ายังไม่จบเมื่ออัยการสั่งไม่ฟ้อง อัยการก็จะส่ง เรื่องทั้งหมดเนี่ยกลับมาที่ ดี เอส ไอ
ครับ
ให้ ดี เอส ไอ เนี่ยพิจารณาว่า จะเห็นแย้งกับอัยการหรือไม่ หมายความว่าเมื่อเมื่อ ดี เอส ไอ สั่งฟ้องไป อัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องสองคนนี้ ดี เอส ไอ มีความเห็นยังไง แย้งหรือไม่ถ้าแย้งหมายความว่าเอ้ยก็ยังยืนยันว่า ไม่เอา ดี เอส ไอ จะฟ้อง ยังฟ้องอยู่
ครับ
ไม่เห็นชอบกับอัยการ ก็ต้องส่งไปที่อัยการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาด แต่ ถ้าส่งกลับมาที่ ดี เอส ไอ แล้วพนักงานสอบสวน ดี ไอ พิจารณาแล้วว่าเอ้ย อัยการที่สั่งไม่ฟ้องเห็นชอบด้วย ก็จบ